สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.Tp นะคะ เช้านี้ก็อากาศดีมากๆ เลยนะคะทุกคน อากาศดีมาก ก็เลยมาสวัสดีตอนเช้ากันนะคะ เมื่อวานกว่าจะสวัสดีตอนเช้าได้ โอ้ จนค่ำเลยนะคะ วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยนะคะทุกคน มาดูพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนเดิมนะคะทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจและเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกน้ำใจ ขอบคุณทุกไมตรี ขอบคุณทุกความหวังดี ขอบคุณทุกความคิดถึงนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ fc.Tp ทั่วโลก ขอบคุณ FC สายกินสายเที่ยวสายธรรมะ ขอบคุณทุกๆ สายนะคะ ขอบคุณ FC ที่เดินผ่านมาทางนี้ แล้วก็แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดอะไรมากมายนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จนะคะในชีวิต และก็เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากๆ นะ ขอบคุณไมตรีที่ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณที่ยังคิดถึงและห่วงใยนะคะ มิตรภาพดีๆ นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ที่มีมิตรภาพดีๆ ไว้ให้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุข มั่งมีเงินทอง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านนะคะทุกคน สุขกายสุขใจทุกๆ วันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ไม่มีอะไร แค่คำขอบคุณแค่นั้นเอง เข้ามาตรงนี้ก็วันนี้ สำหรับวันนี้ก็ให้มาชมวิวสวยๆ ในตอนเช้านะคะทุกคน ดูบรรยากาศก่อนค่ะ อากาศเย็นแล้วนะคะ เริ่มมีอากาศหนาวๆ แล้วนะทุกคน หนาวนิดๆ แล้วล่ะ เพราะเข้าเดือนตุลา ปกติมันก็จะหนาวแบบนี้นะ เข้าเดือนตุลาก็จะหนาวนะคะทุกคน ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ก็ไม่เดือดร้อนอะไรแล้ว ถ้าฝนไม่ตกก็ดีแล้วล่ะ ตกมาบ้างนิดๆ หน่อยๆ ก็ได้ ไม่ตกเยอะ ไม่ตกทุกวัน เหมือนช่วงก่อน ช่วงน้ำท่วมนะคะทุกคน ว่าบ้านเราน้ำไม่ท่วมแล้วล่ะ ช่วงก่อน ช่วงเดือนที่แล้วนะคะ น้ำก็จะล้นตลิ่งอยู่ตลอดนะคะ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะคะ ข้าวก็เริ่มออกรวงนะคะทุกคน ข้าวเริ่มออกรวงแล้วนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งมีมั่งคั่งนะคะ ไม่ยากจนนะคะ ก็คือมีข้าวไว้กินตลอดทั้งปี ก็ถ้าเห็นข้าวออกรวงก็ถือว่าทุกอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ สมบูรณ์แบบ ทุกคนก็จะไม่ลำบากอีกแล้วนะคะ ก็มีข้าวกินตลอดปี ข้าวเริ่มออกรวง อีกหน่อยก็คงจะเหลืองอร่ามเต็มทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะทุกคน คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ แค่มาให้ชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ทักทายกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็มาขอบคุณน้ำใจของเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่มีน้ำใจที่มีให้นะคะ ขอบคุณที่ไมตรีที่ให้มาตลอดนะคะ ขอบคุณที่ทักทายนะคะ ขอบคุณที่คิดถึงกันนะคะ ขอบคุณที่มีมิตรภาพดีๆนะคะ ถ้าให้โลกสวยที่มีโลกสวยงามนะคะทำให้โลกสวยงาม ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ มิตรไมตรีไม่เสียหายนะคะ ไม่เสื่อมคลาย ทุกคนสามารถเข้ามาชมคลิปนี้ได้นะคะ คือคลิปเรามีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ภาพสวยๆงามๆ มีแต่คำพูดดีๆนะคะ ไม่มีดราม่านะคะครูพัฒน์ก็เป็นอย่างนี้นะคะภัทรสรสตอรี่เป็น FCTP สายเขียวนะคะ ทุกคน FCTP ที่เข้ามาให้กำลังใจลุงช่างและป้าสวนผัก ก็ขอให้ลุงช่างและป้าสวนผักก็จงเจริญรุ่งเรืองต่อไปภายภาคหน้านะคะ ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากทุกคนเข้าไปชมคลิปย้อนหลังโดยที่ไม่ข้ามโฆษณาในช่องมนต์โอมชาแนลป้าแต๋นชาแนลนะคะ แล้วก็เข้าไปให้กำลังใจไปเชิญชวนไปสั่งซื้อสินค้านะคะ ที่เมื่อวานก็มีโปรขึ้นมานะคะ โปรวันเสาร์นะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ TP Skin Cream เซรั่มครีมกันแดด เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า สบู่ฮันนี่โซฟ TP Coffee TP Coco TP Collagen Plus นะคะ ทุกคนก็เห็นทุกอย่างก็มีโปรกันทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะครีมเซรั่มทุกอย่างนะคะ มีโปรถึงวันนี้จนถึง 4 โมงเย็นนะคะ ทุกคนก็ฝากเข้าไปให้กำลังใจลุงช่างและป้าสวนผักฝากเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ ทุกคน <coughs> ทุกเช้ามาก็เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ <laughs> เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ เสียงก็จะแหบๆหน่อยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้เสียงตั้งแต่หลับจนตื่นมาก็มาใช้เสียงตอนนี้นะคะ ก็ชมพระอาทิตย์กันนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศดีๆ แล้วก็มาบอกเล่าให้ฟังว่าอากาศตรงนี้เริ่มเย็นแล้วนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วก็เริ่มสบายขึ้นนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนคงจะอากาศดีเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้ชาวเชียงใหม่จงโชคดีนะคะ ขอให้น้ำลดลง อย่าได้เกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นซ้ำซากนะคะ ก็ขอให้ทุกๆจังหวัดนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกคนขอให้โชคดีมีความสุขทุกๆจังหวัดทุกๆทั่วประเทศไทยทั่วโลกใบนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีนะคะ ขอให้ชีวิตรุ่งเรืองสดใส เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ